ทีนี้ นะคะ นี่ชิ้นใหญ่ๆเลย อืม อืม นุ่ม กลับมาพบกับพราวใน Food Indies Me ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox ไก่ย่างมะแขว่นนะคะ แล้วก็จะมาทำเมนูอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาเปิดกล่องไก่ย่างมะแขว่นจาก Praw's Kitchen ค่ะ เนี่ยดูซิว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ นี่เปิดมาก็คือจะเจอเป็นห่อกระดาษอีกชั้นหนึ่งนะคะ กันกระแทกด้วยแล้วก็เก็บความเย็น อันนี้คือน้ำจิ้มนะคะ แซ่บมากอร่อยมาก แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นตัวกระเทียมมะแขว่นเจียวนะคะ ส่วนอันนี้คือไก่ย่างมะแขว่นที่จริงพร้อมทานแล้วนะ แต่วันนี้เราจะมาต่อยอดทำอีกเมนูหนึ่ง เดี๋ยวเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาทำเครื่องเคียงที่ทานกับไก่ย่างมะแขว่นกันนะคะ วันนี้พเราจะทำเป็นเมนูข้าวเหนียวผัดหอมเจียวค่ะ แอบแค่ชื่อก็น่าทานแล้วใช่ไหม อันนี้เราก็จะมาซอยนะคะ สไลซ์ อ่า สไลซ์หอมแดงไทยนะคะ และเราก็จะ คลี่เขาให้เป็นวงแยกๆกัน เนื่องจากว่าเขาจะได้กรอบอย่างทั่วถึงนะคะ ส่วนตัวแป้งเราจะผสมแป้งอเนกประสงค์นะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วเบกกิ้งพาวเดอร์ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ปรุงรสนิดหน่อยด้วยเกลือหยิบมือหนึ่งค่ะ เราก็จะคนคนคนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ ต่อมาเราก็จะโรยตัวหอมแดงที่เราสไลด์แล้วนะคะ ลงไปรอบๆแป้งนะคะ แล้วเราก็จะคลุกคลุกให้เขาเข้ากัน พักไว้สักครู่ให้ความชื้นออกมา ตัวแป้งจะได้เกาะดีขึ้น ก่อนทอดนะคะ เราก็จะมาร่อนค่ะ วันนี้เละเทะมากค่ะ อ่ะ ตัวหอมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ วิธีทอดหอมเจียวนะ ก็คือเราจะใส่น้ำมันตั้งให้เขาร้อนนะคะ วิธีเช็คก็คือเอาตะเกียบใส่ลงไป มีฟองฟูๆเสร็จปุ๊บ ก็ใส่หอมได้เลย คนไปสักพักพอเขาเริ่มกรอบนะคะ หรี่ลงนิดนึง หรี่ไฟลงนิดนึงนะคะ คนต่ออีกนิดนึงเราก็จะได้ละค่ะ หอมเจียว สีสวยด้วย พักไว้ในตะแกรงก่อนนะคะ อันนี้ก็คือข้าวเหนียวที่พราวหุงแล้วเหลือเยอะนะคะ เลยแช่ตู้เย็นเก็บไว้นะคะ ซึ่งข้าวเหนียวที่เราแช่เย็นเนี่ยมันจะมีความแห้งๆร่วนๆนิดนึงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาปรุงรสเพิ่มแล้วเดี๋ยวไปผัดกันเลย วิธีการผัดง่ายมากเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมันจากหอมเจียวเมื่อกี้นะคะ เรามาผัดกับข้าว มันจะมีความหอมอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเราก็จะปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาล เกลือนะคะ มีหอวอค่ะ เครื่องเทศทางเหนือนะคะ ผัดให้เขาเข้ากัน ให้เนื้อมันแตกตัวดีนะคะ ให้ข้าวมันแตกตัวดี เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหม สีก็ออกเหลืองอ่อนๆ สวยมาก เรามาทำเครื่องเคียงอีกอย่างกันค่ะ คือยำมะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศเนื้อล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนน้ำยำอันนี้มาพร้อมกับไก่ย่างมะแขว่นของเรานะคะ เราจะหั่นมะเขือเทศนะคะ ให้ชิ้นเล็กลงนิดนึง จริงๆใช้ผักอะไรก็ได้ที่คุณชอบนะคะ ใช้แทนกันได้หมดเลย ส่วนอันนี้พระจะใส่สะระแหน่เพื่อเพิ่มความหอมและความสดชื่นให้กับยำของเรา ตัวสะระแหน่ค่ะจะทานแล้วค่อยซอยใส่เพราะมันจะดำเร็วมากเลยนะ มาผสมกับตัวน้ำยำของเราดีกว่า น้ำยำของเรามีส่วนประกอบของกระเทียมหอมแดง พริกเขียว มีความแซ่บอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เติมเกลือนิดนึงเพื่อเพิ่มความเข้มข้น คนสักพักแล้วก็ไปพักในตู้เย็นได้เลยค่ะ ไก่มาแล้วค่ะ อันนี้เราเอาออกมาจากช่องแช่เย็นนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ข้างนอกสักครู่ให้เขาอยู่ในอุณหภูมิห้อง เราก็จะฉีกใส่จานเพื่อนำไปอุ่นนะคะ สามารถอุ่นได้ทั้งไมโครเวฟ เตาอบลมร้อน แล้วก็กระทะ วันนี้พระก็จะใช้ตัวไมโครเวฟนะ เราจะใช้อุ่นในไมโครเวฟประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ เริ่มต้นถ้ายังไม่ร้อนก็เอาต่ออีกหน่อย รอสักนิด โอ้โห อยากให้คุณได้กลิ่นมากเลยอะ หอมมาก ชิ้นใหญ่ชิ้นโตมากแม่ มาจัดใส่จานกันดีกว่าค่ะ ถ้าใครมีไอเดียว่าไก่ย่างมะแขว่นทานกับอะไรอร่อยอีกนะคะ สามารถแชร์กันมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนถ้าใครสนใจอยากลองชิมของอร่อยๆแบบนี้นะ ติดต่อได้ใน Praw's Kitchen ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาจะส่งลิงก์ช่องทางไว้ด้านล่างเช่นกัน นี่ไก่ข้าวเหนียวมาแล้ว ข้าวเหนียวมาแล้ว เราก็จะโรยหอมเจียวลงบนข้าวเหนียวนะคะ เทคนิคการเจียวหอมให้กรอบนานคือพักเขาไว้ในตะแกรงนะคะ อย่าใส่ในกระดาษทิชชู่หรือซับมัน เพราะมันจะทำให้ชื้นและนิ่มเร็วมาก อันนี้เพิ่มความฟินด้วยกระเทียมมะแขว่นป่าเจียวนะคะ คราวนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูไก่ย่างมะแขว่นป่านะคะ ข้าวเหนียวผัดหอมเจียวแล้วก็ยำมะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ ตัวไก่ขนาดหั่นยังรู้เลยว่ามันนุ่มมาก เดี๋ยวลองชิมซิ ชิมชิ้นใหญ่มากค่ะ เนื้อชุ่มฉ่ำมาก อร่อย เดี๋ยวเรามาลองชิมกับข้าวเหนียวกันดีกว่า ข้าวเหนียวนะคะ หอมนัวมาก กินกับมะเขือเทศสิ อื้อหือ เดี๋ยวขอไปตามคนที่บ้านมากินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย